สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเติม Robux แบบง่ายๆครับ Roblox ครับนี่ เดินเข้าไปฮะแล้วก็ เนี่ย ผมจะให้ลิงก์อันนี้ไว้ข้างล่างครับเป็นแบบชื่อฮะที่จริงไม่ใช่ลิงก์หรอก นี่ครับแรกขั้นแรกเลยก็ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนครับ ผมบอกครับแบบนี้มันดีจริง น่าเป็น Roblox Easy Shop แล้วมั้ง นี่ครับ ถ้า Roblox หมดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย มันขึ้นอย่างนี้ครับ ตอนนี้คือมีครับ ผม มันค้างไว้ในรหัส เดี๋ยวก่อนนะ แบต ตอนแรกผมก็นึกว่ารหัสแม่ง โดน นี่ครับ อยู่ไว้ ถ้าอยากได้ Robux แบบถูกๆก็ อันนี้คือมันจะได้กี่ Robux ไม่รู้นะ9นี่ครับ กดตรงนี้ กดทุกคนต้องกดครับแต่ละครั้งที่คุณจะ นี่คือกลุ่มนะครับนี่เข้าไป เรียบร้อยฮะเข้าแล้วก็ออกครับ นี่ ก็ใส่ชื่อในเกมไปฮะ ใส่อย่างเงี้ยครับนี่ใส่อย่างเงี้ย รอแป๊บเข้าครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้า Roblox แล้วคุณก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ ถ้าใครยังไม่ได้ก็กดรีครับ พอรีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ มันก็จะมีเพียบเลยครับ พอรีเกมผมมีหมดแล้ว ตอนนี้ที่ผมอยากได้ก็คือไอ้เซิร์ฟเวอร์นี่ครับ เซิร์ฟเวอร์ VIP อยากได้มาก เนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดี